ก็สาย Lan ที่จะมาเข้าให้ดูก็คือ เป็นสาย Lan แบบ R แบบ Cat ห้า อี นะครับ อ่า แบบนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็สิ่งที่ต้องมีในการเข้าสาย Lan หลักๆเลยนะครับ ก็คือ คีมปอกสาย Lan แบบนี้นะครับ แล้วก็ ปลั๊ก Lan นะครับ นี่มีสองตัวนะครับ แบบนี้ แล้วก็สาย Lan แล้วอุปกรณ์ต่อไปนี้นะครับ คือมันเป็นแบบคล้ายๆพวกแบบออปชันเสริม คือจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับ ก็จะเป็นไอตัวนี้ เป็นไอตัวหัว ลักษณะเป็นพลาสติกแบบนี้นะครับ เอาไว้สำหรับ แบบปิดปลายสายอะไร แบบนี้นะครับ เนี่ยต่อเข้ามาประมาณเนี้ย แบบนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็ตัว test test การเชื่อมต่อนะครับ เนี่ย จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับ แบบนี้ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีเข้ากันเลยนะครับ อ่ะ ก็มาถึงวิธีการเข้าหัวสาย Lan แล้วนะครับ ก็ สำหรับใครนะครับ ที่มีไอตัวปลอกพลาสติกแบบนี้นะครับ ก็ให้ใส่มันลงไปก่อนเลยก็ได้นะครับ โอเค จากนั้นก็ทิ้งเอาไว้ก่อนนะครับ อ่ะ แล้วก็ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้ปอกไอตัวฉนวนขาวๆตรงนี้ออกนะครับ ประมาณ สามส่วนสี่ นิ้ว หรือไม่ก็เผื่อเอาไว้ เผื่อไว้มากกว่านั้นก็ได้นะครับ ในกรณีที่แบบกลัวพลาดอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะ ก็วิธีการปอกนะครับ ก็ใช้ไอ้ตรง เอ่อ ร่องข้างล่างของตัวคีมปอกสาย Lan นะครับ มันจะปอกสายไอ้ตัวขาวๆนี้ได้ ก็ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวประมาณนี้ต้องเอาด้านนี้เข้านะครับ มันจะมีใบมีดอยู่ตรงนี้ แล้วก็ใส่เข้าไป ก็ใส่เข้ามาประมาณนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็เนี่ย แล้วก็บิดแบบนี้นะครับ ปึ๊บ พอบิดปุ๊บ ตรงนี้นะครับ สังเกตได้ว่ามันจะมีไอ้รอยแบบเนี้ย หลังจากนั้นเราก็บิดขาวๆเลย บิดประมาณนี้นะครับ มันก็จะหลุดออกมา บิดบิดดึงดึง นี่นะครับ อ่ะ มันหลุดออกมาละ ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นเป็นไอ้พวก สี ก็จะมีสาย Lan หลายสีนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราเกลี่ยมันออกมาให้เท่าๆกันก่อนนะครับ แล้วจากนั้นนะครับ ทำตามแบบนั้นนะครับ ก็คือโดย สายอันแรกก็คือ เป็นสายสีส้มสลับขาว ก็คือเป็นสาย สีนี้นั่นเอง นี่นะครับ ส้มสลับขาว แล้วก็สีส้มเข้มนะครับ เรียงเรียงเรียงกันไปเลยนะครับ อ่ะ ส้มสลับขาว ส้มเข้มนะครับ แล้วก็สี เหลืองสลับขาว เอ้ยไม่ใช่ครับ สีเขียวสลับขาว พูดผิด เขียว เขียวตรงนี้นะครับ เขียวสลับขาว ไอ้ใยๆตรงนี้มันเอาไว้เพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวสายแลนนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องใช้ตัดออกไป นี่ แล้วจากนั้นนะครับ ก็เป็น สีน้ำเงิน แล้วก็ม้วนจากที่มันแบบพันๆอยู่ก็ม้วนมัน ก็แกะมันออกมา โอเค สีน้ำเงิน แล้วก็สีน้ำเงินสลับขาว จากนั้นก็เป็นสี เขียว แล้วก็น้ำตาลสลับขาว แล้วก็น้ำตาลเข้ม เรียง เรียงแบบนี้นะครับ หลังจากที่ หลังจากที่เรียงเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้จัดมัน ก็ให้จัดมันให้เท่ากันนะครับ แบบนี้ ส้ม อย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่เขียว ฟึบ ฟึบ ประมาณนี้นะครับ พอสีมันเรียงกันแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้เอา เอากรรไกรนะครับ หรือไม่ก็ ใช้ตัวคีมปอกสายแลนนะครับ ตัดไอ้ตรงเนี้ยให้มันเท่ากัน แบบนี้นะครับ อ่ะ ตัดให้มันเท่ากันก่อน ตรงนี้มันจะเป็นใบมีดนะครับ เนี่ย เวลากดย้ำๆลงมา แล้วก็ใช้ตรงนี้ตัดให้มันเท่ากันก็ได้ ปึ๊บ ชึบ ตอนนี้นะครับ มันก็ตรงเท่ากันละ จากนั้นนะครับ ก็มาเข้ามาใส่ที่ตัว หัวแลนนะครับ สำหรับวิธีการใส่นะครับ ก็ อืม นี่นะครับ อันนี้คือตัว ปลั๊ก RJ สี่สิบห้า นะครับ ก็ใส่มันตรงๆลงไปแบบนี้เลยนะครับ ด้วยการจับให้มันอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ เพื่อ ไม่ให้มันเคลื่อนที่นะครับ ใส่ไปประมาณนี้นะครับ พอใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ดู ดูข้างๆด้วยนะครับ คือไอ้ตรงสายตรงเนี้ยมันควรจะเข้าไปให้สุดนะครับ แล้วก็ดันมันเข้าไป เนี่ย มันควรจะเข้าไปสุดเหมือนสาย อืม สีตรงข้างตรงนี้นะครับ เนี่ย แบบเนี้ย มันควรจะเข้าไปให้สุด ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดันเข้าไป หลักการของคีมย้ำสายแลนนะครับ มันก็จะ เวลาเราใส่เนี่ยเข้าไปในช่องปุ๊บอะเวลาเรากด ไอตัวเหล็กตรงเนี้ย มันก็จะ มันจะมีเป็นเหล็กเนี่ยประมาณเนี้ยที่มันเป็นช่องๆอะ เออนี่แบบนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะไปดันไอตัวทองแดงตรงเนี้ย ให้มันกดลงไปให้มันกดเหมือนกับกด กดลงไปในสายแลนเลย มันก็จะนำไฟนำไฟฟ้าอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ล็อกนั่นเอง จากนั้นก็ตรวจเช็คให้ดีนะครับ โอเค เมื่อคิดว่ามันโอเคแล้วนะครับ ก็ย้ำเลยนะครับอ่ะ ก็ ใส่เข้าไปในเอาใส่เข้าไปใน ช่องย้ำนะครับ ตอนนี้ต้องจับให้ดีๆ ไม่ให้มันเคลื่อนนะครับ แบบนี้ ปึ๊บ แล้วก็ดูตรงนี้นิดหนึ่งโอเค จากนั้นนะครับก็ เอา จากนั้นก็บีบนะครับ บีบให้สุดนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ พอย้ำเสร็จแล้วก็จะได้มาประมาณนี้ อันนี้ก็ถือคือถือว่าล็อกแล้วนะครับ เนี่ยมันจะมันเอาไม่ออกละ สังเกตดีๆนะครับ ไอ้ตรงหัวแลนอะ มันจะมีเหมือนกับมันจะโดนกดลงมา มันจะมีเป็นเหมือนกับมีเป็นเหล็กโดนกดลงมา แล้วก็ ใส่ เข้าไป ใส่ตัวหัวเข้าไปแบบนี้นะครับอ่ะ ก็เสร็จละหนึ่งด้านนะครับ แล้วจากนั้นก็ ทำ แบบเดิมกับอีกด้านหนึ่ง ก็หลัง ก็หลังจากที่ย้ำเสร็จแล้วทั้งสองฝั่งนะครับ ก็นั่นแหละก็เป็นแบบนี้นะครับ ต่อมาแล้วก็จะมาทดสอบกันนะครับ แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่ไม่มีก็ไปต่อคอมดูนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ นะครับ อันนี้ครับก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทดสอบมันก็จะมีอยู่ สอง สองตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราทดสอบแบบนี้ใช้แค่ตัวเดียวก็พอนะครับ ไอ้ตัวนี้มันเอาไว้ใช้ทดสอบในกรณีที่แบบ เหมือนกับ เอ่อสายแลนเราอยู่อีกห้องนึงอะไรแบบนี้ เป็นใช้ทดสอบแบบในกรณีที่สายสายเรายาวมากๆนะครับ แบบนี้ ก็วิธีการทดสอบก็ เสียบเข้าไปนี้ แล้วก็ ในนี้นะครับ อ่ะโอเค แล้วจากนั้นก็เปิดปุ๊บ มันก็จะวิ่งไปแบบนี้นะครับ อ่ะ ก็คือไอ เวลาเราถอดอะ คือตรงนี้นะครับมันก็จะจ่ายไฟไอ้ด้านบนอะมันเป็นมันเป็นตัวไฟที่บอกว่ามันจ่ายไฟเข้าไปที่ช่องไหนนะครับเช่นแบบตอนนี้มันจ่ายไฟเข้าไปที่ช่องที่หนึ่งเนี้ยมันก็ติดที่ช่องหนึ่งอย่างเงี้ยเรากดไปเรื่อยนะครับดูให้ครบนะครับก็คือไฟมันจะต้องติดที่ช่องเดียวกัน ถ้าเกิดติดคนละช่องก็แบบเหมือนกับ จัดวางสายผิดอะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่งอันนี้ก็ติดทุกช่องนะครับส่วนไอ้ช่องสุดท้ายที่มันเป็นมันเป็น ground นะครับเหตุผลที่อันนี้มันไม่ติดเพราะว่า สาย Lan อันนี้นะครับมัน มันไม่มีตัว ground นะครับก็คือไอ้เหล็กที่มันจะเป็นเหล็กเอาไว้สำหรับครอบไอ้ตัวปลั๊ก Lan อะแบบนั้นนะครับมันไม่มีมันก็เลยไม่ขึ้นนั่นเองนะครับ นั่นแหละอันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับโอเค เดี๋ยวมาดูไอ้ตัวนี้นิดนึงนะครับ ไหนๆก็เอามาให้ดูละนะครับอ่ะไอ้ตัวนี้ ก็ให้เราต่อไฟตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะมีลูกศรอยู่แล้วก็ต่อ Lan เข้านี่แล้วก็มาออกนี่ ไอตัวไฟอ่ะมันก็จะมาขึ้นที่นี่ก็แค่นั้นเองนะครับนั่นแหละก็กดก็ test ได้เหมือนกัน แบบนี้นะครับนั่นแหละประมาณนี้แหละ อ่า ส่วนไอ้ปุ่มตรงนี้ก็เป็น auto มันก็จะวิ่งไล่ไฟให้เลยแบบนี้นะครับนั่นเอง ก็ง่ายๆนะครับไม่มีอะไร ซับซ้อนนะครับอ่าโอเค สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเกมนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีไม่ค่อยว่างโอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ